การใช้งานกุญแจรีโมทโตโยต้าการบำรุงรักษาการแก้ไขเบื้องต้น สวัสดีครับผมนกโตโยต้าเพชรบุรีหัวสะพานนะครับก็วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำการใช้งานของ กุญแจรีโมทนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายง่ายๆนะครับแบบที่หนึ่งนะครับก็เหมือนกุญแจรีโมททั่วไปนะครับเขาเรียกเป็น jackknife key นะครับโดยการทำงานก็คือกดด้านบนนะครับกุญแจก็จะเด้งมาเหมือนมีดพับนะครับการทำงานง่ายๆก็คือ ล็อกปลดล็อกตามรูปเลยนะครับตามรูปกุญแจแล้วก็ panic คือเรียกรถนะครับ อย่างที่สองก็คือ smart key นะครับจะเรียกคู่กันอ่าเป็น push start smart entry นะครับ ส่วนกุญแจจะเรียกเป็น smart key นะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับมีสองส่วนนะครับส่วนแรกคือส่วน body นะครับ ส่วนที่สองคือเอ๊ะจะมีกุญแจไหมนะครับอย่างนี้นะครับตัวกุญแจนะครับดอกกุญแจเขาเรียกเป็น sub key นะครับจะมีดอกเล็กอยู่ข้างในเวลาวิธีการเอาออกนะครับเราก็จะเลื่อน เลื่อนตัวหลังนะครับเลื่อนออกมาเลื่อนแล้วก็พร้อมด้วยดึงก็จะเป็นสองชิ้นนะครับชิ้นนี้นะครับไว้ทำอะไรนะครับชิ้นนี้ไว้สำหรับกรณีที่เราจะเปิดประตูรถโดยที่แบตกุญแจหมดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายการทำงานทั้ง คร่าวๆของดอกกุญแจให้นะครับการทำงานของเขานะครับของ smart key นะครับเราไม่จำเป็นต้องกดปลดล็อกจากรีโมทก็ได้นะครับเราใช้ระบบสัมผัสของแต่ละรุ่นนะครับก็คือถ้าเป็นของ Revo เนี่ยเราสามารถ เอากุญแจใส่ในกระเป๋าได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดปลดล็อกจากตัวดอกกุญแจก็ได้นะครับ การทำงานของเขาก็คือรัศมีหนึ่งเมตรจากประตูด้านคนขับนะครับเราสามารถปลดล็อกจาก คันมือจับได้เลยนะครับการสตาร์ทรถนะคือเราจะมีดอกกุญแจนะครับดอกกุญแจอยู่รัศมีหนึ่งเมตรจากปุ่มสตาร์ท นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันว่าการทำงานเขายังไงนะครับปัญหาที่เจอมากที่สุดนะครับในการใช้งานของ smart key คือ หนึ่ง แบตเตอรี่หมดแล้วก็ลูกค้าทำอะไรไม่ได้นะครับ เบื้องต้นนะครับผมจะอธิบายเบื้องต้นให้ว่าถ้าแบตเตอรี่หมดเนี่ยลูกค้าทำยังไงถือถ้าฉุกเฉินลูกค้าจะทำยังไงนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะครับ หน้าจอของรถนะครับก็จะแจ้งว่าแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มอ่อนแล้วคุณลูกค้าแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยนำแบตเตอรี่นะครับมาเปลี่ยนที่ศูนย์บริการนะครับแนะนำให้มาเปลี่ยนใช้อะไหล่แท้ของศูนย์บริการนะครับเพราะว่าอายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยหรือแอมป์ของแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างจะสูงนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยน ข้างนอกได้ไหมตอบเลยว่าได้แต่อายุการใช้งานของถ่านจะน้อยลงมากๆนะครับถ้าเป็น smart key แบบนี้จะได้ทั้งทั้งหมดสองชุดนะครับแนะนำให้เอา อดอก smart key สลับกันใช้ นะครับ ในนี้จะมีแบตเตอรี่นะครับเวลาหมดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะขึ้นเตือนที่หน้าจอนะครับขึ้นเตือนก่อนเป็นเดือนครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มองเนี่ยอาจจะหมดเลยพอหมดเลยทำยังไงอันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับการทำงานของเขาอ่ะผมลืมบอกการทำงานของเขาก็คือเขาจะปล่อยคลื่นระหว่างรถกับรีโมทนะครับระหว่างรถกับรีโมทเนี่ยเข้าหากันนะครับตลอดเวลาก็จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ย ใช้มากนะครับทั้งรถแล้วก็แบตเตอรี่ของรถแล้วก็แบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ ที่ผมเจอกันบ่อยๆก็คือลูกค้า เจอปัญหาในช่วงของวันหยุดนะครับในช่วงของกลางคืน เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนี่ครับไม่สามารถติดต่ออะไรได้แล้วก็รถสตาร์ทไม่ติดอยู่ในที่ห่างไกลอย่างเงี้ยครับ เบื้องต้นให้ลูกค้า ดูตรงนี้ก่อนนะครับแก้ไขตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผมก็มาอธิบายนะครับ smart key จากตัวรถจริงนะครับ smart key เนี่ยจากตัวรถจริงก็คือเขาจะเรียกเป็น smart entry นะครับนะครับ เราใช้กุญแจ ล็อกรถก็ได้เหมือนรีโมททั่วไปก็ได้หรือปลดล็อกรถจากรีโมททั่วไปก็ได้นะครับแต่ในกรณีนี้ผมจะบอกวิธีการใช้งานแบบ อ่า smart entry ให้นะครับก็คือผมไม่รถคันนี้ล็อกอยู่นะครับ ผมจะปลดล็อกโดยไม่ต้องกดรีโมทนะครับผมเอากุญแจเนี่ยใส่กระเป๋านะครับ ก็สามารถเปิดรถได้โดยที่กุญแจอยู่รัศมีหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็กดปุ่มนะครับจากมือจับ เนี่ยครับเปิดได้เลย นะครับหรือจะล็อกจาก จากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ล็อกแล้วนะครับ เปิดไม่ได้แล้วนะครับการทำงานของเขานะครับเวลาเราขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องกดอะไรก็ได้นะครับกุญแจก็อยู่ในกระเป๋าของลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ขึ้นนะครับ เหยียบเบรก แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ กดปึ้งครับสตาร์ทได้เลยนะครับ นะครับ ส่วนปัญหาที่เราเจอนะครับในกรณีที่ แบตเตอรี่ของ smart key หมดนะครับเดี๋ยวผมล็อกรถให้ดูก่อนลูกค้าจะทำยังไงนะครับลูกค้าใช้ sub key ตัวเล็กนะครับไขมาที่รถนะครับ บิดออก ซึ่งเปิดออกแล้วรถอาจจะร้องแป๊บหนึ่งนะครับแต่เราไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเขาจะเงียบเองนะครับในกรณีที่แบตหมดจริงๆเราไขไม่ได้ละ สตาร์ทก็ไม่ได้สตาร์ทติดไม่ได้แนะนำให้ลูกค้านะครับใช้ smart key ด้านหลังนะครับด้านหลังตัวนี้นะครับมาแตะกับปุ่มสตาร์ทพร้อมด้วยกด เหยียบเบรกแล้วกดเลย เขาเรียกเป็นการนะครับเป็นการใช้งานชั่วคราวนะครับใช้แบตเตอรี่ชั่วคราวนะครับ sub key เล็กมีประโยชน์อะไรหนึ่งเหมือนที่ผมบอกไขประตูได้สองล็อกเก๊ะนะครับ สามารถล็อกเก๊ะได้นะครับนะครับสามใช้ปลดล็อกเกียร์นะครับผมดับเครื่องก่อน ปลดล็อกเกียร์ใช้ตัวนี้มือขวาเสียบลงไปนะครับ มือซ้ายเลื่อนเกียร์ เพื่อที่ให้ปลดล็อกเกียร์ให้คนอื่นเข็นรถเราได้ หากมีข้อสงสัยนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โตโยต้าเพชรบุรีนะครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า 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 วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Forget my old set way of life. I'll go to prison or die by the night.